พี่อยากจะฝากอะไรถึงผู้ปกครองแล้วก็ฝากถึงเด็กๆที่สนใจกีฬาเทนนิสหรือหรือไม่สนใจก็ได้นะพี่แต่อยากจะให้เข้ามาเล่นเทนนิส
ก็ก็เอางี้ดีกว่าบอกว่ากีฬาเทนนิสเนี่ย ถ้าพูดถึงแล้วเนี่ยเป็นโอกาส ปลอดจากโควิดดีกว่าเพราะว่าเปิด กับกอล์ฟเหมือนกัน เทนนิสเอง ถ้าเล่นถ้าเล่นแล้ว มันเป็นอาชีพได้ถ้าเก่งจริง
ครับ
นะฮะแล้วก็ฝากฝากผู้ปกครองว่าอย่าไปพุทธมาก ถ้าเป็นเด็กๆก็ให้เขาเล่นก่อนให้เขามีความรักก่อนรักกับมันก่อนอย่าเพิ่งไปไปต้องต้องมานะต้องบังคับให้เขามาอย่างเงี้ยเด็กเข้าใจดูสมาธิมันสั้นเบื่อง่าย
ครับ
มันไม่อยากหรอกแต่ถ้าเขาเขาอยากเอง เมื่อไหร่ลูกเราบอกว่าแม่ ผมอยากไปตีเทนนิสเนี่ยโอ้ต้องตบมือแล้วเพราะ
ครับ
มีความหวังแล้วแต่ถ้าบอกว่าลูกไปขอเทนนิสผมลูกก็เออเอออาเนี่ย
อ่า
ต้องทำใจแล้ว
ครับครับ
จะต้องทำใจแต่ถ้าเมื่อไหร่บอกลูกไปลูกแม่ครับไปเทนนิสแต่ผมจะตีเทนนิสเนี่ยอย่างนี้มีความหวังแล้ว ไม่ต้องไปนั่นละแต่นี้เราต้องดันแล้วทำยังไงมีมีมีแผนแล้วถ้าเขาอยากจะไปเราต้องมีแผนมีโค้ชมีอะไรว่างไป
ครับ ครับ
เราต้องมีมีแผนให้เขาผมคิดว่าตอนนี้สำคัญอย่าไป ใส่ลูกมาก
ครับ
ผมเข้าใจลูกเพราะผู้ปกครองอยากชนะ บางที ยกตัวอย่างพอเล่นเล่นแล้วแล้วเกิดลูกเข้าแข่งขัน ก็อยากให้ลูกชนะ พอลูกชนะแพ้มาดุด่าว่ามันเรื่องมันก็ปกติคำว่าดุด่านะแต่บางทีต้องต้องเข้าใจว่าเราต้องปลอบ
ครับ อืม
การการที่จะปลอบใจหรือดุด่าเนี่ยต้องดูบางช็อตบางตอนไม่ใช่ว่าลูกแพ้แล้วไปดุไม่ใช่ ลูกแล้วอาจจะดุนิดๆนะ อ่ะอาบน้ำก่อนเดี๋ยวมาคุยกันต่อให้โค้ชคุยก่อน
ครับ
แล้วพ่อแม่ค่อยมาปลอบประโลมที่หลังมัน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 เป็นใช้จิตวิทยาตรงนี้สำคัญแต่ถ้าไปดุทุกวันมันมันกลัวไงพี่พอกลัวปุ๊บ
ครับ
มันแพ้ดุออกมาดุดุ
อ่า
ดุมันไม่ใช่ไงเราไม่ใช่เกาหลีออกมาต้องตบหัวอย่างเงี้ยไม่ใช่แต่เขาฝึกมาตั้งแต่เด็ก
ครับ ครับ
แต่เราคนไทยมันไม่ใช่นิสัยอย่างนั้น
ครับ
เราต้องยอมรับว่าเด็กไทยเนี่ย พรสวรรค์เยอะ แต่ไม่ใช้กัน
อืม
นะไปไปไปใช้อะไรที่มันไม่ควรมาใช้มันก็เด็กไทยมือแป๊บเดียวเราเก่งด้วยมือเยอะแยะบุคคลเราเก่งมากนะ
ครับ ครับ
แต่เผอิญว่าบางทีผู้ปกครอง เดินทางไม่ถูกที่ถูกทางผิดทางไง
ครับ
ก็ไปจะไปทางลัดบ้างไปทางนู่นบ้างมันมันมี pattern มันอยู่แล้วว่า pattern มันว่ามันจะต้องเดินยังไงเทนนิสเนี่ย รอรอนิดอย่าเพิ่งไปไปพุทพุทพุทพอพุทเด็กมันแกลน
ครับ
ไม่ใช่วันนี้เราต้องเข้าใจว่าวิชาการกีฬาเนี่ย ต้องมาดูเด็กเด็กของเราว่าวันนี้ โครงสร้างของเด็กเราถ้าโตคือสิบสอง สิบสามถ้าตอนนี้ผมพูดโตนะเราก็ต้องมาดูว่าเด็กเราไหวไหม วันนี้วิทยาศาสตร์การกีฬาของการกีฬามีเครื่องไม้เครื่องมือแปดร้อยกว่าล้านกำลังจะมาแล้ว แล้วมีหมอทุกช่องทางอยู่แล้ว เราส่งเด็กเราไปเลย
ครับ
ไปให้หมอแต่ละคนดูเราว่าโครงอย่างอย่างอย่างน้องไปปุ๊บเนี่ย ให้ช่องทางวิทยาศาสตร์ดูใส่อันนี้ดูตรงนี้ดูนี่ดูแล้วให้เขาประมวลเราให้ได้ว่า
ครับ
ไปได้ไหม
อืม
อีกสี่ปีนักกีฬา body อยู่หรือจิตวิทยาอยู่โครงสร้างอยู่ทั้งหมดเนี่ยไปเทนนิสได้ไหม ถ้าไปได้ทำยังไงเขาก็เขาต้องเขียนโปรแกรมให้เรา
ครับ
ว่า โครงสร้างเราเนี่ยเรื่องเรื่องเทคนิคไม่เกี่ยวนะเทคนิคไม่เกี่ยวเอาเรื่องโครงสร้างก่อนเพราะว่า
ครับครับครับ
วิทยาศาสตร์งานสำคัญมาก ท่านท่านรองประวิตรท่านพูดเสมอการประชุมของผมทุกครั้ง อย่าลืมนะครับวิทยาศาสตร์กีฬาสำคัญมากต้องทุกสมาคมต้องไปดูให้กีฬาอย่างเงี้ยนี่พูดทุกครั้ง
ครับ
ท่านเองแล้วท่านเป็นคน เป็นคน สร้างศูนย์วิทยาศาสตร์ให้กับกกทให้พวกเราขึ้นมา
คือคือที่พี่พูดนี่คือเกิดขึ้นในเมืองไทยแล้วใช่ไหมครับที่ว่าวิเคราะห์เนี่ยนะอ๋อ
ในวง อ่าสร้างแล้ว จะ กำลังออเดอร์ของแล้วตอนนี้
ครับ
กำลังเริ่มปีนี้น่าจะเรียบร้อยละของจะมาหมดละแล้วก็จะมีวิทยาศาสตร์กีฬาที่การกีฬาแล้ว
อ๋อ
ไปผมว่าเอาเด็กไปวิเคราะห์
คือคือมีบุคลากรด้วยใช่ไหมครับ
เตรียมเตรียมตัวไว้แล้วนะตอนนี้ผู้ผู้ว่าการเองก็พยายามที่จะหา
อ๋ออ๋อ
หมออีกคนหนึ่งซึ่งประมวล
ครับ
ที่แต่ละช่องทางมาส่งมาให้ตรงนี้สำคัญมากต้องใช้ต่างชาติซึ่ง
อืม อ่าผมกำลังจะถามพอดีว่า
ต้องใช้ต่างชาติเราก็คุยแล้วผมก็ประสานให้กับผู้ว่าแล้วว่ามันมีอยู่ที่ ไอ เอ็ม จี ของเมืองนอกเขาสนใจเหมือนกันแต่เพิ่งติดโควิด
ครับ อ่า
มันก็เลยมาไม่ได้แต่ไม่เป็นไรเครื่องมือมันยังไม่พร้อมไง ผมผมก็อยากให้เข้ามาแล้วก็ อยู่สักสองปีก็ได้มา train ให้กับหมอวิสาการกีฬาเราก่อน
ครับ ของเราก่อน
ดูด้วย train ด้วยดูด้วย train ด้วยแล้วฝึกพวกเราให้ได้
ครับ ครับ ครับ
เพราะเราเพราะผมผมเชื่อว่าค่าตัวที่แพงมากแน่นอน
ใช่ใช่ครับ
เพราะว่าหัวใจเลยนะเพราะว่าเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยผมผมเชื่อว่า อยู่ใน top สิบของโลกแน่นอน
ครับ
เครื่องไม้เครื่องมือนะถ้าไปดูเดี๋ยวผมคิดว่าเรา
ครับ ถ้ามีโอกาส
เราน่าไปไปไปดูและสัมภาษณ์พวกพวกทางวิชาการกีฬาโดยเฉพาะผมคิดว่า
ครับ
จะเห็นภาพโอ้โห แล้วถ้าเครื่องไม้เครื่องมือมาถูกช่องถูกทางกับนักกีฬาแต่ละประเภทแต่ละสมาคมเนี่ยผมคิดว่าวันนี้
ครับ
ไปแน่นอนเชื่อผม
ครับ
แน่นอนสำคัญมากตรงนี้ครับ
วิเคราะห์ได้ไหมครับพี่หมายถึงว่าถ้าสมมติผมพาเด็กคนหนึ่งเข้าไปเนี่ย คือไม่ได้หมายว่าจะไปถามว่าเทนนิสได้หรือเปล่า
อ่า
แต่พอวัดเสร็จแล้วเนี่ยช่วยบอกได้ไหมว่าเขาเหมาะกับกีฬาอะไรอย่างนี้ก็บอกได้ไหมพี่
พอได้แต่ต้องถามเด็กก่อนว่าเล่นอะไร มันไม่ได้ไงพี่มันอันนี้มันมันพูดได้หมดไงไปพูดอย่างนี้เด็กก็ไม่ชอบไงต้องว่าวันนี้อย่างเทนนิสเนี่ย
ฮะ
ผมพาพี่ไป แต่ดูแล้วพี่ไม่
เล่นได้ไหมอย่างเงี้ยฮะ
ไม่ไม่ ดูผมอยากเช็คเลือด เช็คโครงสร้างเช็คกระดูกเช็คความไวเช็คสมาธิของผมเป็นไง
ครับ
ถ้าบอกว่า ถ้าเขาสำรวจแล้วนะถ้า ถ้าคนที่ประมวลเก่งมากเนี่ยมันจะรู้ทันทีเลยว่า
ครับครับ
ไหวไม่ไหวไปไม่ไหวได้ไม่ได้จะได้แค่นี้นะมันจะเห็นภาพทันที
อ๋อ
ไม่ใช่ว่าวิทยาศาสตร์การกีฬาจะไปรักษารักษาคนไม่ใช่นะ
ครับครับ
อันนี้คือส่วนหนึ่งแต่วิทยาศาสตร์การกีฬาของเราเนี่ยมันพัฒนา บุก body ของพี่เนี่ยให้ไปอยู่ใน
ตรงนั้นได้ด้วย
สี่ปีข้างหน้าหกปีข้างหน้าในอ่านี่คือนี่คือสองสองตัวในคนไปมองว่าวิทยาศาสตร์กีฬาไปช่วยรักษาโรคหรือรักเจ็บไม่ใช่นะ
อ๋อ ไม่ใช่แล้วครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
มันเป็นการพัฒนา
การพัฒนาโครงสร้างของนักกีฬาแต่ละชนิดนั้นๆ
มา
เพื่อเพื่อให้ไปอยู่ใน
เสริมได้เลยปรับได้เลย
แต่หัวใจอยู่ที่คนนี้สำคัญ
ครับ
คนที่ประมวล ในสี่ช่องทางที่เวชศาสตร์บ้างอะไรบ้างเนี่ยในสี่ห้าตัวเนี่ย
ครับ ในในไทยเรามีคนมีความสามารถตรงนี้อ๋อยังไม่มีใช่ไหมครับแต่เราก็ต้องแต่เราก็
ไม่มี อ่ามีกำลังคุยอยู่ แต่ ช่องทางมีหมอเก่งทุกคนมีหมอมีทุกคนแต่
กำลังฝึก อ่าหมอหมอเก่งๆมีแล้ว แต่หัวเนี่ย
คนที่จะเอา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 หกช่องทางหรือห้าช่องทางเนี่ย
ครับ
ไปรวมตรงนี้แล้วไปประมวลให้พี่ว่าทำยังไงต่อ
ครับ
ตรงนี้สำคัญนะเพราะในโลกนี้มีนะ ทำไมนักกีฬาเก่งๆในโลกมันเป็นอย่างนี้จริงๆนี่คือหัวใจสำคัญ
ครับ ครับเลยแอบฝันว่าวันหนึ่งคนไทยเราก็จะเป็นเฮดคนนี้ได้แน่ๆ
แน่นอนอยู่แล้วพี่ถ้าถ้าโค้ชถ้าคนนั้นแล้วแล้วผมเชื่อว่าค่าจ้างคุณสูงแน่นอน
ครับ ครับ
วิทยาศาสตร์กีฬาเครื่องมือเป็นสิบสิบล้านนะ
อืม
เราไม่ต้องการเอาคนที่จบมาใหม่ๆเงินเดือนหมื่นกว่าบาทมาดูเครื่องมือสิบล้านไม่ใช่
ครับครับ
แล้วแล้วสร้างมาซื้อเครื่องมือมาขนาดนี้เนี่ยท่านท่านท่านรองประวิตรพูดเลยนะเฮ้ยต้องเอาคนที่แม่งเก่งมาเพราะเราเครื่องมือลำแพง
ครับ
มาสร้างให้ได้
ครับ
นี่หัวใจแล้วเป้าหมายคืออะไร เหรียญทอง เหรียญทองอะไรไม่รู้คุณแมตช์ปีนี้เหรียญทองอะไรก็คุณต้องได้
ครับ ครับ
ถ้ามีเครื่องมือขนาดนี้แล้ว
ครับ
ในขณะที่เมื่อก่อนไม่มีเครื่องมือนี้ยังได้เหรียญทอง
อ่าฮะฮะ
แล้วเราที่มีเครื่องมือแล้ว มันก็ต้องได้เหรียญทองมากขึ้นถูกไหม
ครับครับ
แต่ถ้าไม่ได้เหรียญทอง ผมว่าสมาคมล้มเหลวโดยสิ้นเชิง
ครับ
เพราะเรามีเครื่องมือแล้วคุณไม่เอาไม่ใช้
อืมไม่เกิดประโยชน์สูงสุดนะ
ตรงถูกต้องถูกต้องนี่นี่คือท่านประวิตรเป็นคนท่านประวิตรท่านท่านรองเนี่ยท่านพูดทุกวันนะทุกครั้งที่ผมประชุมกับแกท่านนะ
ครับ ครับ ครับ
วิทยาศาสตร์กีฬานะผู้ว่าต้องเดินต้องเดินนี่ผมก็เออไว้แกก็เออไว้ใช่จะ
ครับ อาคารลักษณะแบบนี้เนี่ย ในอาเซียนก็ไม่ไม่มีไม่มีที่ไทยที่เราจะทำเนี่ยนะ
มาเลเซียมีสิงคโปร์มี
อ๋อมาเลเซียมีสิงคโปร์มี
มาแล้วนะ อ่าญี่ปุ่นมี
ครับ
ไทยมีแล้ว
ครับ
กับผมไม่แน่ว่าบางบางมันงบงบมันสูง
ฮะ
แต่มาเลเซียกับสิงคโปร์มีแล้ว
ครับ เลยมองมองไปถึงเป็นอาชีพที่น่าสนใจทางด้านวิทยาศาสตร์การกีฬานะครับ
ถูกต้องโอ้พี่ รายได้รายได้ดีนะครับ
คือเป็นอาชีพ ให้สำหรับนักกีฬาที่มีช่องทางที่จะไปได้
ครับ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 
นะครับในท้ายที่สุดครับอยากให้พี่เอ๋ช่วยฝาก ข้อคิดดีๆนะครับสำหรับแฟนที่ติดตามเพจ Tennis Online Thailand ครับพี่ครับ
ก็ก็ก็เอางี้ว่ะ ผมต้องขอบคุณพวกเราดีกว่าที่ทำรายการนี้ขึ้นมา เพื่อคือเหมือนช่วยผมอะช่วยสมาคมดีกว่าในทางในทางอ้อม
ครับ ครับ
นะครับแล้วแล้วผมเชื่อว่า รายการของของเราเนี่ย มันจะได้มีโอกาสให้น้องๆเนี่ย ได้เข้ามาดู แล้วถ้าเกิดมีเรื่องเทคนิคในการสอนที่เคยทำมาแล้วเนี่ยผมคิดว่าผมคิดว่าคนดูเยอะพอสมควร แต่ผมผมเน้นเน้นหาเรื่องเรื่องเรื่อง วิทยาศาสตร์การกีฬาสำคัญที่สุดก่อนนะครับส่วนเทคนิคเรื่องเทนนิสเนี่ยผมคิดว่า
ครับ
ปัจจัยรองแล้วตอนนี้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ วิทยาศาสตร์การกีฬา สามสิบเปอร์เซ็นต์ เทนนิสจำไว้เลยก็เพราะว่าอะไรวะเทนนิสเนี่ยตีเมื่อไหร่ก็ได้
ครับ
แต่เมื่อไหร่ร่างกายอยู่ยืนไม่ได้เนี่ยในสามเซตเนี่ยหรือห้าเซตยกตัวอย่าง โรเจอร์เฟเดอเรอร์อายุเท่าไหร่
สามสิบห้าสามสิบเจ็ดแล้วครับ
เกือบสี่สิบเกือบสี่สิบแล้วทำไมเข้ารอบชิงออสเตรเลียโอเพ่นเมื่อปีที่แล้ว
ครับ
เล่นห้าเซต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  แล้วทำไมอยู่ได้ครับ
ครับ
ผมเนี่ยไปดูมา เล่าไปฟัง มีนักกายภาพสามคน รีด ฟาร์ม วันต่อมาแต่ไม่รู้ว่าเขาให้ผมดูมากนะเขาให้ดูเฉย
ครับครับครับ อันอันนี้หมายถึงว่าหลังจากแข่งแล้วเนี่ยเขาไปทำกระบวนการเพื่อให้เฟรชกลับขึ้นมาใหม่
เพราะ แข่งแล้วเขาทำไมรู้แต่ วันต่อมาทำไมตีห้าเซตได้อ่ะ
อ่า
อ่าถ้าเป็นเราผมถ้าเป็นผมนะครับเซตแรกคงไปแล้วครับพี่
ครับ ครับ ว่าผมไปตั้งแต่เซตแรกครั้งครั้งที่รอบที่แล้วด้วยพี่ครับ
แต่ทำไมว่าแล้วพอรอบรองห้าเซต
ครับ
ยังอยู่ได้
อืม
นี่ไงนี่คือวิชาการกีฬา
ครับ
ซึ่งซึ่งซึ่งผมคิดว่า ผมว่าต้องเน้นเรื่องนี้
ครับ
เรื่องเทคนิคที่เทนนิสเทนนิสเนี่ยผมว่าลองลงมาแล้วตอนนี้ถ้าร่างกายสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แข็งแรง ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
เทนนิสนะแป๊บเดียวเพราะยังไงถ้าร่างกายแข็งแรงตีอะไรก็ได้
ทำอะไรก็ได้
ถูกไหม
ครับ
ถ้าร่างกายถ้าไม่มีร่างกายไปตีที่อย่างเดียว สี่ห้า ชั่วโมงผมถามว่ามันได้อะไรอ่ะ
ครับ
ไม่มีไม่มีประโยชน์ไม่ใช่สมัยผมผมตีเยอะเรื่องวิทยาศาสตร์ไม่มีแต่ผมโชคดีว่าผมชอบเล่นกล้ามก็เลยแข็งแรงหน่อยก็ก็ฝากว่า
ครับ <laughs> ครับครับ
รายการหรือช่องผมไม่รู้ออกช่องตรงไหนบ้างนะฮะก็ก็
ครับ
ขอบคุณนะฮะที่ที่ที่มีรายการนี้ขึ้นมาแล้วก็ ก็เหมือนว่าเป็นเป็นประชาสัมพันธ์ให้กับสมาคมด้วยนะครับแล้วก็ถ้ามีอะไรที่ที่สมาคม จะให้ความช่วยเหลือหรือให้ข้อมูลหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ที่ที่ทางผมสามารถให้ได้ก็ก็ยินดีนะครับแล้วก็ฝากฝากน้องๆที่ดูที่เล่นเทนนิสเนี่ยผมคิดว่า เทนนิสหนึ่งเนี่ยเล่นออกกำลังกายเนี่ย
ครับ
แข็งแรงแน่นอนแล้ววันนี้เนี่ยอยู่ในอยู่ในที่โล่งไม่ต้องกลัวโควิด
ครับ
เพราะว่ายังไงเนี่ยไม่เจอแน่นอนเพราะว่ามันมันห่างกันมากยกเว้นว่าลูกฟุตบอลคิดว่าเราคงไม่ถึงขนาดติดลูกบอลนะฮะก็คิดว่ามาเล่นเทนนิสเถอะนะฮะแล้วก็ผมต้องการเห็นพลาดอน สองสามแทมมี่สองสามบ้าง
ครับ
นะครับก็คิดว่าจะให้เป็นว่าเป็นของขวัญแล้วกันว่าให้กับประชาชนว่าวันนี้เทนนิสกลับมาแล้วนะ
ครับ
นะครับก็อยากฝากน้องก็รักอีกคนว่าช่วยแล้วก็มีอะไรที่ผมจะช่วยก็บอกบอกมานะครับนะครับ
ครับ ครับขอบคุณครับพี่เอ๋ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ วันนี้นะครับต้องขอบคุณพี่เอ๋นะครับ กิตสมบัติเอื้อมมงคลนะครับ นายกสมาคมกีฬาเทนนิสลอนเทนนิสสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ครับที่ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราครับ ขอบคุณครับพี่เอ๋ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ